ทุกคนลองดู map นี้สิครับ map ที่เราสามารถใช้พลังของนักล่าอสูรหรืออสูรก็ได้ จะใช้ฝั่งไหนก็แล้วแต่ขอแค่เลือกครับ แล้วแต่ชอบเลย ใช่ครับผมเลือกเป็นนักล่าอสูรเอาเลยครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Roblox กับ map Demon Blade Tycoon เอาจริงๆนะ น้อยครั้งมากเลยนะครับ ที่ผมจะเล่น map แนวนี้ แต่ก็ตามนั้นครับมารับชมกันเลยดีกว่า ว่าผมจะสามารถสร้าง tycoon ที่ยิ่งใหญ่และเป็นนักล่าอสูรที่เก่งกาจได้หรือไม่ใน map นี้และในคลิปนี้ด้วยเช่นกันนะ ผมจะเล่น tycoon นี้ให้จบ tycoon เลยนะ ภายในคลิปเดียวนะครับ มาดูซิเป็นยังไง แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าต้นคลิปนี้เนี่ยมันได้ขาดหายไปบางช่วงนะ ว่าตอนต้น stream ผมลืมอัดไปนะฮะทำให้ผม stream ไปพักนึงแล้ว มีของนิดนึงแล้ว เอาเป็นว่าช่างมันละกันนะครับ ผมจะย้อนความหลังให้ทุกคนนิดหน่อยละกันนะ เริ่มต้นมาเนี่ยผมทำการเลือก tycoon นะครับสุ่มไปได้ tycoon บนภูเขา โอ้ มันก็โคตรดีนะ ด้วยความที่ภูมิทัศน์ภูมิศาสตร์ เอ๊ะ ช่างมัน เอาเป็นว่าที่ตั้งโคตรดีเลยครับ สวยมากเหมาะกับการสร้างนะฮะ ผมก็ทำการเริ่มอัพ tycoon ไปในช่วงแรกนะครับ อัพไปเยอะมากๆ จนผมได้มาเป็นดาบสนิมอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ใช่ครับ ดาบสนิมถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีมากกว่าตอนแรกแน่นอนครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมใช้แค่หมัดนะฮะ และผมก็ dead ครับ เพราะว่าผมสู้มอนไม่ได้ ด้านล่างเนี่ย tycoon นะครับมันจะมีมอนให้สู้อยู่ ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งฝั่ง Slayer คือเราสามารถเลือกสู้ได้เลยนะฮะ จะสู้กับฝั่งเดียวกัน หรือว่าจะสู้กับปีศาจก็ได้นะ ส่วนตัวแล้วผมก็ไล่ล่าฝั่งเดียวกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ตามนั้นแหละ ผมก็ทำการอัพดาบนะครับ จนตอนนี้เนี่ยดาบที่ผมใช้เรียกได้ว่าเป็นดาบคาตานะที่ดีทีเดียวเชียว ไม่ใช่ดาบคาตานะที่ขึ้นสนิมแล้ว ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ ซื้ออะไรต่อดีนะ สองพันห้า นี่ถ้าเดินไปไง เดินเหมือนไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินเป็นอ่า เดินเป็นคนใช้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมจำชื่อไม่ได้ มันจะเดินอย่างนี้แหละ ซื้อต้นไม้แล้วกันคุณผู้ชม อยากมีต้นไม้ในบ้าน นี่ ยิ่งซื้อของยิ่งเงินเพิ่ม ซื้อ นี่ ซื้อหมดซื้อหมด ตังค์มีเท่าไหร่ซื้อหมด ซื้อ นี่ อุ้ย เริ่มดูดีมากขึ้นเนาะ พรุ่งนี้พี่ stream ไหมครับ stream ครับพรุ่งนี้ stream ทุกวันครับ เดี๋ยวนี้ ผมอัพ tycoon มาสักพักหนึ่งทำให้ผมรู้ว่า map นี้ยิ่งอัปเกรดไปเรื่อยๆ ของยิ่งโคตรแพง ใช่ครับ แม้แต่ก้อนหินโง่ๆก็ แปดพัน เยนแพงมากเลยนะฮะ หลังจากอัปเกรดจนเงินเกลี้ยงแล้วหนทางของนักล่าอสูรแบบเราก็คงต้องฟาร์มเงินต่อเลยนะ โอ้โห เหมือนติดหนี้อะนะ ผมเลือกที่จะฟาร์มด้านล่างเหมือนเดิม แม้ว่าผมจะไม่รอดก็ตาม มอนตีแรงมากเลยครับ ผมฟาร์มไปเรื่อยๆ ทั้ง map ก็จะมีมอนแค่ไม่กี่ตัวที่ผมวนฟาร์มนะนะ วนฟาร์มด้านล่างน้ำตกวนไปครับทุกคน และมีคนดูจากเราใน stream มาแจมด้วยนะ บางคนก็เข้ามาแนะนำเพราะว่าเคยเล่นแบบนี้แล้ว ห้าพัน พอดีแหละผมขึ้นมานี่เห็นไหมพอดีเป๊ะ อยู่ในการคำนวณเรียนรู้เลย มีให้เลือกหรือเปล่า มีให้เลือกนะครับคุณผู้ชม อุ้ยโอ้โหแล้วก็เสียเงินเพิ่มโอ้ my god แล้วคือโคตรแพงนะครับแพงจัด แพงจะจัดอะ ปราณแมลง สองหมื่นอะโอ้โหปราณสัตว์ป่าก็ สองหมื่น โคตรแพง แพงจัด เฮ้ยอยากเรียนรู้ปราณเสียง สามหมื่น ไว้ก่อนไว้ก่อน ไว้ก่อนเดี๋ยวมาเรียนนะและตอนนี้ครับผมได้ซื้อที่เรียนรู้ปราณแล้วในที่สุดจากการที่คนดูแนะนำผมนี่แหละนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของนักล่าอสูรแบบเราเราจะต้องมีปราณก่อนนะฮะเพื่อเป็นนักล่าอสูรที่แท้จริงแต่ว่า ราคาของปราณนะครับ มันมีให้เลือกหลายปราณมากๆและราคาเช่นกันครับแพงโคตรเลยครับแพงสุดก็ สี่หมื่นห้าพัน นะนะแพงจัดเลยฮะหลังจากนี้นี่แหละครับหนทางของการฟาร์มแบบบ้าคลั่งนักล่าอสูรบ้าคลั่งไปแล้วและการฟาร์มแบบบ้าคลั่งแบบนี้นะครับทำให้ผมได้เทคนิคการฟาร์มรวดเร็วมาด้วยเมื่อเราตีมอนจนเลือดน้อยแล้วให้รีตัวเลยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นจะเสียเวลานะครับมอนไม่ตายและเราตายก่อนนั่นเองนะฉะนั้นก่อนมอนจะตายเราต้องตายก่อนอะงง ช่างมันเอาเป็นว่า map นี้สามารถรีตัวได้นะครับไม่เหมือน map Project Slayer นะถือว่าดีมากๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมยังไม่คิดที่จะซื้อปราณอะไรเลยนะครับแต่มีปราณที่ผมเล็งไว้ในหัวแล้วก็คือปราณวารีเพราะว่าผมอยากจะเป็นลูกศิษย์ของทันจิโร่อยากจะใช้ปราณวารีต่อจากทันจิโร่แหละครับเงินที่ผมได้จากการฟาร์มเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเอามาอัพขั้นต่อนะครับเพราะว่าการอัพขั้นเนี่ยมันจะเพิ่มทั้ง damage ทั้งความเร็วนะทำให้การตีสดของเราเนี่ยสามารถฟาร์มมอนได้ง่ายขึ้นและวิ่งเร็วขึ้นเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะตอนนี้ครับ tycoon เรานะฮะมีชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วชั้นสองของแต่ละอย่างก็คูณสองโคตรแพงเลยครับของราคาแพงเอามากๆและมีของให้ซื้อเยอะมากๆนะครับการซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะเพิ่ม passive income อ่ะงง passive income คืออะไรก็คือเราจะได้เงินต่อวิมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากตอนแรกได้วิละหนึ่งร้อยตอนนี้วิละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วก็ดีครับอยู่เฉยๆก็ได้เงินครับดีมากเลยผมลืมบอกทุกคนครับจริงๆเนี่ยแบบนี้นะครับมอนมันจะมีมอนพระเอกด้วยนะครับพวกเสาลงเสาหลักอสงอสูรนานานะฮะแต่ว่าเราจะต้องร่วมสู้กับคนอื่นนะครับหรือว่าจะไปโซโล่เลยก็ได้นะฮะมันจะมีให้กดอยู่นะครับเรียกได้ว่าคล้ายๆกับ dungeon นะนะตอนนี้ครับผมก็กำลังไปท้าสู้กับทันจิโร่ยอดนักล่าอสูรและตามคาดครับผมสู้ไม่ไหวครับโอ้โหโอเคยังสู้ไม่ได้ ยังสู้ไม่ได้เลย สี่พันสี่ร้อย ฮึบ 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 มา หนุ่มมา นี่ไล่ฆ่าได้หมดแล้วฝั่งเนี้ย แบบนี้ฟาร์มง่ายนะเอาจริง ฟาร์มง่ายจัด คือถ้าพี่ stream map Tycoon นะครับพี่จะพยายาม stream ให้แบบจบ Tycoon เลยเนาะ พี่คิดว่า Project Slayer จะอัปเดตตอนไหนครับน่าจะนานครับ น่าจะ น่าจะปลายปลายเดือนไม่ก็กลางเดือนนี้น่าจะปลายเดือนแหละ พี่จะ stream map อะไรเหรอ อะไรเหรอครับพี่ฮะ stream แอปอะไรแอปอะไรก็แอปแอปนี้แหละ ใช่ stream แอปนี้แหละครับ ห้าพัน เอ้ยซื้อเลยละกันผมได้ซื้อตัวฮิวมาครับเป็นเสาหลักปราณแมลงแต่ก็เหมือนกับการซื้อขวดยาเสียเงินไปอีกเพราะว่าเราซื้อตัวฮิวมาปุ๊บเรายังต้องซื้อขวดยาอีกซึ่งแต่ละครั้งขวดยาเราเนี่ยซื้อเราเสียตังค์เรื่อยๆด้วยนะครับแม้ว่าขวดยาจะเก็บได้แต่ตังค์ที่เสียไปไม่คุ้มเอาเสียเลยใช่ครับผมไม่ซื้อแน่นอนครับเพราะว่าการที่ผมเลือดน้อยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับผมรีตัวทิ้งตลอด ขอโทษครับพี่ผมชอบพิมพ์ผิดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยครับ พี่ไม่ได้ซีเรียสพี่ก็พยายามตั้งใจอ่านอยู่ เออ ถ้าซื้อมันจะเป็นแบบขวดยาอ๋อได้เป็นขวดยาเหรออุ้ยถือว่าดีอยู่นะเป็นขวดยาไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าดีอยู่พกพาไปกินได้ ตอนนี้จะตายแล้ว teleport อือ สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับอ่าน้องไอตาว สี่ขวดถึงเลือดเตะโอ้โหไม่คุ้มเลยแพง แพงมาก เรามีอยู่ห้าพัน ห้าพันเก้าอัปเกรดชั้นบนก่อนแล้วกัน อันนี้ สามพัน อันนี้ ห้าพัน ซื้อเตียงก่อนแล้วกัน สามพันห้า โอเคมีเตียงแต่นอนไม่ได้คุณผู้ชม แล้วก็ สามพัน กำแพงเล็กๆโอเคกำแพงใหญ่ หกพัน นี่ทุกอย่างคือการค้าเพราะนี่คือธุรกิจ หุ้ย อันนี้ก็มีเหรอ หนึ่งพัน น่าสนใจดีคุณผู้ชม ซื้อก่อนเลย หนึ่งพัน โอ้ ประมาณว่าเป็นบาเรียคุณผู้ชมมีบาเรียป้องกัน เออแจ่มแจ่มผมอัพ tycoon มาได้ประมาณหนึ่งผมเพิ่งเห็นเลยนะครับว่า tycoon เราจริงๆแล้วมีให้อัพ barrier ด้วยนะครับอัพ barrier ไว้เพื่อที่จะกันฐานและเป็นฐานที่มั่นของเราในการหนีเพื่อเราจะไปสู้กับคนอื่นแต่เราไม่ได้สู้กับใครเลยนะครับตอนนี้ช่างมันเถอะครับซื้อมาแล้ว ฟาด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  ฟาด อือ โอเค กลับ ฟาร์มแล้วกลับ โอเคมี สี่พัน อัปเกรดอะไรดีหนออันนี้ ห้าพัน อัปเกรดไม่ได้แพงเกินอุ้ยด้านบนอัปเกรดได้ ข้างบ้านล่ะอุ้ย สองพันห้าร้อย ซื้อเลยครับ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำพุป่ะคุณผู้ชมอืมเป็นตุ่มน้ำ ความหล่อพี่ให้คะแนนเท่าไหร่โอ้เต็มร้อยครับเต็มร้อยสิบเต็มร้อย โอเคเลยสิบเต็มร้อย อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย โอ้โห แพง เดี๋ยวอัปเกรดด้านบนก่อนคุณผู้ชม เพิ่มเม็ดเงินในกระเป๋า สามพัน เอ๊ะ ซื้อเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้ สามพันเหรอ โคตรแพง แต่ก็สวยอยู่นะ ดูดีดูดี ตอนแรกเนี่ยผมฟาร์มมาเผื่อจะซื้อปลารวดเดียวเลย แต่ใครจะอดใจไหวครับ <sighs> damage แรงเดินเร็วก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมเปลี่ยนฝั่งมาฟาร์มกับฝั่งอสูรบ้างครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็น Slayer ฝั่งซ้ายเป็นอสูร ผมลากอสูรฟาร์มมาเรื่อยๆเลยนะครับ การลากเนี่ยทำให้ตอนนี้ครับ การฟาร์มเราเรียกได้ว่า advance มากขึ้น ฟาร์มได้เงินเร็วมากกว่าเดิมนะครับ บวกกับ tycoon เราอัพไปเยอะประมาณหนึ่งแล้วณตอนนี้นะนะ อัพจนเรียกได้ว่าเงินไหลมาเทมาเป็นกอบเป็นกำ แต่ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมเก็บเงินได้ครึ่งทางแล้วนะครับ รอบนี้แหละผมจะซื้อปราณวารีให้ได้เลยนะฮะ อยากได้ปราณเร็วจังเลย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ อืม นี่ เน้นเน้น พี่จะลากให้หมด ไปลากโซนนู้นต่อ ตอนวันที่พี่ติดแอร์พี่ได้ดูเมะอะไรบ้าง ไม่ได้ดูเลยครับ อ่าน อ่านบลูล็อก จบไปแล้ว ถึงตอนล่าสุด เออ แค่นั้นแหละ โอเค ผมมีตังค์ สี่สิบห้าเค แล้ว โห ฟาร์มตังเร็วมาก สุดยอดเลยครับ ถือว่าฟาร์มโคตรเร็ว โอ้ย ไหวปะเนี่ย ไหวอยู่ ผู้ชมไหวอยู่ นี่แหละเขาเขาเรียกว่ารู้ศักยภาพตัวเอง เกือบตายแล้ว คุณผู้ชม อีกนิดนึงก็ตายแล้วครับเมื่อกี้ เกือบไปแล้วไม่เล่า อุ้ย สองหมื่นสี่ เก็บแล้วกัน เก็บแล้วกัน หนุกไหมพี่ ใช้ได้อยู่ครับ หนุกเลยแหละ คืออยาก อยากให้มีตอนต่อไปแล้วอ่ะ เอางี้ดีกว่า แต่มันยังไม่มา ตอนต่อไปอ่ะ มี สามหมื่นสองพัน แล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเก็บเงินเพิ่มก่อน อันนี้ปีศาจด้วยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คน คน แต่งตัวเสมือนเลย แต่งตัวเสมือนปีศาจเลย เฮ้ย โอเค ลาก ลากเยอะๆ ฟาร์มเน้นๆ ลาก สักสี่ตัว น่าจะพอเหมาะพอจอย เอ้า ใครทำอะไรวะน่ะ เลือดไหลเป็น เป็นน้ำเลย ฮึบ ฮึบ โอเค ซึบ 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 โอเค ในที่สุดตอนนี้เราซื้อปราณวารีได้แล้วนะครับ skill เท่อยู่นะทุกคน ดูแล้วน่าจะโกงมากๆเลยนะฮะ แม้ว่า skill แรกๆ ดูธรรมดาธรรมดา แต่ skill หลังๆ โอ้โห รำโคตรนาน น่าจะโคตรดีเลยครับ รำโคตรนาน โคตรเท่ เท่จัด เข้าเขตสุดท้ายแล้วผมจะได้ปราณไฟสวัสดีครับพี่แนนสวัสดีครับ ไอโยไอโย map Master Pirate พี่คิงนอน พี่คิงนอนเคดีสร้างใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้ map ไปถึงไหนแล้วอ่ะ พี่ไม่ได้ เล่นนานมาก เดี๋ยวพี่ลองไปสู้ดูกับบอสทันจิโร่ตอนนี้พี่ว่าพี่ไหววะ คือพี่เก่งเจ๋งไงตอนเนี้ยมาซันบอยตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับผมไปท้าสู้กับซันบอยหรือทันจิโร่นั่นเองแต่ก็ ยังสู้ไม่ไหวเลยครับผมโดนทันจิโร่รำคางูระแดนจนหน้าผมไหม้ไปหมดเลยนะฮะเกรียมเป็นเถ้าถ่านโดนปราณตะวันโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะเลยครับ เมื่อกี้คุณผู้ชม ดูผิดครับพี่ไม่ได้ตายทันจิโร่ตาย <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวเราไปสู้ตัวอื่นดูมีตัวไหนบ้าง มีแอบตัวนี้ รุย ลองฆ่ารุยดูจะฆ่าได้หรือเปล่า เริ่มจาก skill F เลยแล้วกันนะ slash ก่อน slash X เอ้า รุยไม่อยู่เหรอคุณผู้ชม เอารุยมีคนฆ่าไปแล้วเหรอ โอ้ my god อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน ฮึบ มา มาอือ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 โอ้โหอันนี้เลือดเยอะมากเลือดพันสองอ่ะโอเคตายผมลองสู้กับบอสหลายๆตัวจนตอนนี้ผมเองยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังสู้ใครไม่ค่อยได้เลยครับ หมื่นห้าแล้วคุณผู้ชมอัพขั้นก่อนนี่ โห damage น่าจะพอฆ่าได้แล้วนะเดี๋ยวลองลองไปดูแล้วกันซันบอย ฉันมาล้างแค้นเฮ้ยซันบอยยังไม่เกิดเดี๋ยวเราซันบอยเกิดก่อน ดาบอิโนสุเกะแลกอะไรได้บ้างครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับใน map ไอ้นี่เหรอ map Project Slayer เหรอ พี่ไม่แน่ใจนะ เจอคนพิมพ์ว่า เอฟ ซี แสดงว่าปลอดภัยแต่ถ้า เค เอฟ ซี เรามาอย่างเป็นมิจฉาชีพโอเคเลย ไม่ได้ไหมอันนี้ โหสมาชิกแล้วสิบเดือนโห นานจริงพี่แนนถึงคราวกลับมาล้างตาใหม่กับซันบอยครับจนรอบนี้เนี่ยผมสามารถชนะซันบอยได้เพราะว่ามีน้องๆใน stream มาช่วยตีด้วยซันบอยโดนรุมจนกลายเป็นซันไลฮะและเราได้แต้มหยดน้ำไว้ด้วยนะครับถึงไม่รู้ก็เถอะว่าแต้มหยดน้ำเนี่ยทำอะไรได้แต่ก็ช่างมันครับมีชุดหน่วยด้วยเหรออุ้ย เท่มากทุกคนชุดหน่วย ใช้ได้อยู่ชุดหน่วยเท่อยู่ นี่ ช่วงนี้ตังยังมีอ่า รู้เรื่อง ดีแล้วครับตังยังมีช่วงนี้ผมตังไม่มี <laughs> ตอนนี้ครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าบนบ้านเราเนี่ยมีชุดนักล่าอสูรให้ใส่ด้วยคือผมไม่เคยขึ้นมาชั้นบนชุดนักล่าอสูรก็เท่มากๆเลยนะแต่ก็โคตรรัดรูปเลยนะฮะ พี่จะลากแบบกี่ตัวดี เอาทั้งแมปเลยไหมคุณผู้ชมแล้วก็รำใส่ รู้สึกว่าปราณวารีไม่ค่อยเฟียวฮะคุณผู้ชมอยากเล่นปราณอื่นเลย อยากลองปราณเสียงไม่ก็ ปราณวายุเนาะ ฮึบรำใส่ ซึบซึบซึบตายไหมตายตัวไหม เอ้ยตายหมดเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องตายหมดเลยนะ สวัสดีอ่าโจอี้สวัสดีครับ ตายหมดเลย เอาดีเอาเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ แต่จริงนะถ้าที่เห็นคนอื่นเล่นน่ะคนอื่น เล่น Demon เหมือนจะ Demon เก่งกว่าว่ะคุณผู้ชมอิจฉาอิจฉาเลย ฮึบ เฮ้ยอันนี้เป็นดาบปราณนี่หว่าเพิ่งเห็นดาบปราณวาดีสีฟ้า map อะไรพี่ map แอร์ Demon Tycoon ครับ หรือเปล่าพี่จำชื่อ map ไม่ค่อยได้เหมือนกันก็ดูตามปก stream แล้วกันนะครับ ผมว่าปราณเสียงจะเท่เออพี่ว่างั้นเหมือนกันว่ะปราณเสียงน่าจะเท่ว่ะ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบหมดเป็นไง เอาเรื่อง <laughs> พี่ผมอยู่เซิร์ฟเดียวกับพี่โอเคครับ เนี่ยมีคนอยู่เซิร์ฟเดียวกับพี่เยอะเลย ดูจากชื่อแล้วเนาะ ผมค่าเรียนอยู่ทางสมัครสมาชิกไม่พอผมต้องเอาไปโรงเรียนครับนั่นแหละเออไม่ต้องซีเรียสเรื่องสมัครสมาชิก มีก็สมัครอยากสมัครก็สมัครไม่อยากสมัครก็ไม่ต้องสมัคร พี่ไม่ได้ซีเรียสครับ มันเป็นแค่การสนับสนุนที่สมัครใจนะฉะนั้น ไม่ต้องซีเรียส อืม สมัครก็ดูได้ไม่สมัครก็ดูได้ ขอบคุณสมัครสมาชิกครับน้องโจอี้ขอบคุณมากครับอุ้ย วันนี้คนสมัครเยอะมาก ไม่สี่คนสมัครคนหนึ่งแล้วก็พี่แนนกิฟให้อีกห้าคน ถือว่าวันนี้ อ่าลง stream ได้ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นเหมือนบิดคนดูเลยแบบสมัครสมาชิกหกคนลง stream ไปก่อนผมใช้ปราณวารีเคลียร์มอนฟาร์มโคตรง่ายเลยครับเพราะ skill ที่มันรำโคตรนานเรียกได้ว่ารำทั้งปี cooldown โคตรเร็วโคตรโหดเลยฮะบอสต่างๆก็เริ่มหมดเรียกได้ว่าฟาร์มจนเกลี้ยงเลยครับมอนต่างๆก็เริ่มหมดเช่นเดียวกันครับเงินเราเยอะมากๆจนตอนนี้ tycoon เราเคลียร์ไปแล้วจบไปแล้วนะฮะฉะนั้นครับจัดให้ตามคนดูขอมาเลยละกันคนดูบอกว่าให้ผมเนี่ยไปใช้ปราณอื่นบ้างนอกจากปราณวารีปราณต่อไปที่ผมจะลองนะครับนั่นก็คือปราณเสียงละกันที่เลือกปราณเสียงเนี่ยเพราะว่าความที่มันอลังการนั่นแหละทุกคนผมซื้อปราณเสียงมาแล้วเนี่ย skill ของปราณเสียงเรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจและคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะของโคตรดีเลยครับฮึบมา นี่ไง เวียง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  เวียงไม่หยุดอะ เอาเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะ ใช้ได้ ตัวนี้ต่อเอาตัวนี้ไม่เกิด ซิกเกิล Demon โอ้โห มา ฮึบ มา นี่ไงกิวทาโร่ กิวทาโร่ไหวปะวะไม่น่าไหวคุณผู้ชม ฮึบ อือหือ ต่อไปเนี่ยผมจะลองปราณอัศนีต่อ ปราณอัศนีพูดเลยว่าตอนแรกผมซื้อมาแล้วผมตกใจมากเลยนะ skill มีโคตรน้อยเลยครับทุกคน แต่ก็นั่นแหละ เท่ ฮึบ โอ้โหอู้อู้ จมดิน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเส้นทางการเป็นนักล่าอสูรที่เก่งกาจของผม map นี้ค่อนข้างสนุกเพลินมากๆเลยครับ และถ้าใครอยากเล่น map นี้ลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะ ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกันกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไปเลยครับ